สวัสดีครับเด็กๆ มาพบกับอาจารย์ไพโรจน์อีกแล้วนะครับ มาพบกันในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะครับ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะครับ มาดูซิว่าวันนี้เราจะเรียนรู้กันเรื่องอะไรนะครับ วันนี้ยังคงเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะครับ ครั้งที่แล้วเราเรียนรู้ในเรื่องของวงจรการพัฒนาโปรแกรมนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้กันต่อนะครับ ในเรื่องของความรู้พื้นฐานสำหรับการเขียนโปรแกรมภาษา Python นะครับ มาดูซิว่าภาษาเจ้าตัวนี้ ที่เป็นรูปงูเหลือม มันเกี่ยวอะไรกันนะครับ มาดูกันนะครับ ในยุคก่อนนะครับ ภาษาคอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น Machine Code นะครับ หรือว่าภาษาเครื่องนะครับ สังเกตดูดีๆ มีตัวเลขอะไรปรากฏขึ้นมาบ้างครับ มีเลข 1 กับเลข 0 ใช่เลยครับ คอมพิวเตอร์นะครับจริงๆแล้วไม่ได้ฉลาดรู้อะไรมากมายนะครับ คอมพิวเตอร์รู้จักเพียง 0 กับ 1 นะครับ เพราะคอมพิวเตอร์เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขารู้จักก็คือ มีไฟกับไม่มีไฟ หรือมีสัญญาณกับไม่มีสัญญาณเพียงเท่านี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นในยุคเริ่มต้นนะครับ คอมพิวเตอร์ของเราก็ทำหน้าที่เพียงอะไรครับ ปิดเปิดสวิตช์ นะครับ คราวนี้เรามาดูกันครับเด็กๆ นอกจากภาษาเครื่องนะครับที่เป็นเลขฐาน2นะครับ0กับ1แล้ว ซึ่งเขียนยากมากนะครับ ต่อมาเนี่ยเขามีการพัฒนาภาษาขึ้นมานะครับ เรียกว่าเป็นภาษาระดับต่ำนะครับ หรือว่าเป็นภาษา Assembly นะครับ มีลักษณะแบบไหนเรามาดูกันนะครับ ภาษา Assembly นะครับที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของเด็กๆนะครับ จะเห็นว่าเป็นคำในภาษาอังกฤษใช่ไหมลูก MOV อันนี้น่าจะย่อมาจากคำว่า move ใช่ไหมครับ แปลว่าการเคลื่อนย้ายนะครับ str เนี่ยน่าจะมาจากคำว่า store นะครับ อันนี้เป็นคำย่อในภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งเป็นทำไมลูก เป็นคำที่เราพอจะอ่านแล้วเข้าใจในความหมายนะครับ แต่ปัญหาก็คือภาษาเหล่านี้นะครับ คอมพิวเตอร์ไม่เข้าใจนะครับ เราต้องมีตัวแปลภาษานะครับ ซึ่งในการแปลงภาษา assembly นะครับ ให้กลายเป็น machine code หรือว่าภาษาของคอมพิวเตอร์นะครับ ที่เข้าใจได้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น assembler นะครับนะเพราะนั้นในการใช้งานนะครับ เราก็จะเขียนทำไมครับ เขียนได้สะดวกและก็รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ แต่ก็ยังไม่น่าจะใช่ภาษาที่ดีที่สุดนะครับ คราวนี้เรามาดูกันต่อนะครับ ในต่อมานะครับ มีการพัฒนาเป็นภาษาที่เรียกว่าภาษาระดับสูง ภาษาระดับต่ำภาษาระดับสูง มีอะไรเป็นตัวบ่งบอกนะว่าอะไรต่ำอะไรสูงนะครับ จริงๆแล้วคำว่าสูงในที่นี้ก็คือทำให้มนุษย์เรานะครับยิ่งเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แต่ภาษายิ่งอยู่ในระดับสูง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคอมพิวเตอร์จะทำไมครับ ยิ่งไม่เข้าใจ ต้องมีตัวกลางหรือว่าตัวแปลภาษานะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็น interpreter นะครับ interpreter เนี่ยเด็กๆนึกถึงล่ามได้เลยครับ ล่ามทำหน้าที่ในการแปลใช่ไหมลูก สมมุติว่ามีชาวต่างชาติมาพูดคุยกับเรานะครับ เวลาแปลก็คือชาวต่างชาติพูด1ประโยคนะครับ ล่ามก็จะทำไมครับ แปลเป็นภาษาที่เราเข้าใจ 1 ประโยคนะครับ อันนั้นมีหน้าที่คล้ายกับ interpreter เลยครับนะคือเขาจะแปลนะครับภาษาที่ทำการเขียนให้คอมพิวเตอร์ทำงานนะครับ แปลทีละคำสั่งทีละบรรทัดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าบรรทัดใดมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ เขาก็จะหยุดการทำงานทันทีนะครับ แล้วก็จะบอกว่าบรรทัดนั้นทำไมครับ มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ อันนี้คือลักษณะเด่นของ interpreter นะครับ คราวนี้เรามาดูอีกหนึ่งรูปแบบนะครับในการแปลภาษาระดับสูงนะครับ ก็คือ compiler นะครับ ข้อแตกต่างก็คือเจ้า compiler เนี่ยเป็นล่ามที่เก่งฉกาจครับ เพราะนั้นไม่แปลทีละประโยค หรือไม่แปลทีละบรรทัดแล้ว เขาแปลทีเดียวทำไมลูกทั้งโปรแกรมเลย ต่อให้เขียนมา100บรรทัด200บรรทัดก็แปลทีเดียวนะครับ อีกทั้งมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือทำการแปลงจากภาษาที่เราเข้าใจกลายเป็นภาษาเครื่องแล้วก็เก็บไว้เลย นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาแปลนะครับ หากเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นทำไมครับ คราวนี้จะบอกเลยครับว่า มีข้อผิดพลาดตรงบรรทัดใดบ้าง นะครับ เพราะฉะนั้นคราวนี้ก็จะทำไมครับทำการแปลงได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ แต่ ทั้ง 2 รูปแบบนะครับ ทั้ง Interpreter กับ Compiler เนี่ยสิ่งที่แตกต่างก็คือเขาไม่ได้รองรับทุกๆภาษาที่ทำไมลูกใช้เขียนโปรแกรมทั้งหมดนะครับ อย่าง Compiler เนี่ยจะรองรับอย่างภาษา C Java นะครับ อย่างภาษา Python ที่เราจะเรียนรู้กันเนี่ยนะครับเขารองรับเฉพาะ Interpreter นะครับ เพราะฉะนั้นตัวแปลภาษาที่นำมาใช้ก็แตกต่างกันออกไป คราวนี้เรามาดูซิว่าทั้ง 2 รูปแบบนะครับ ทั้ง Interpreter กับ Compiler เนี่ยแตกต่างกันอย่างไรครับ มาดูในส่วนที่ทำไมลูกเหมือนกันก่อนนะทั้ง Interpreter นะครับกับ Compiler มีอะไรที่เหมือนกันครับ ทั้ง 2 แบบนี้ทำหน้าที่เดียวกันนั้นก็คือ อะไรครับ ทำหน้าที่ในการ แปลภาษาระดับสูงให้กลายเป็นภาษาเครื่องนั่นเองนะครับ แล้ว Interpreter มีความต่างตรงไหนครับ เมื่อกี้เหมือนจะบอกใบ้ไปแล้วใช่ไหมครับ ก็คือเขาจะทำการแปลทีละคำสั่งหรือทีละบรรทัดนะครับ แล้วทำไมครับ ถ้าเกิดข้อผิดพลาดก็แจ้งในทันทีนะครับ อันนี้เนี่ยน่าจะทำไมครับ เป็นความต่างที่ตรงกันข้ามกับ compiler เลย compiler เนี่ยแปลทีเดียวทำไมครับ ทั้งโปรแกรมเลย เขียนกี่บรรทัดก็แปลหมดเลยนะครับ แล้วทำไมครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดก็แจ้งเลยนะครับว่ามีข้อผิดพลาดที่บรรทัดใดบ้างนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราจะนำไปใช้ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องเลือกแล้วนะครับว่าเราจะใช้ภาษาอะไรนะครับ ในการที่จะพัฒนาโปรแกรมขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับความถนัดของเรา แล้วก็อะไรครับ ตัวแปลภาษาที่เราจะเลือกใช้ด้วยนะครับ คราวนี้เรามาดูภาษาระดับสูงมากโอ้โหก็คือเป็นภาษาที่ยุคที่ 4 นะครับ ยกตัวอย่างก็คือภาษา SQL นะครับ ภาษานี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ ภาษานี้คือนำไว้สำหรับติดต่อกับฐานข้อมูลนะครับ ก็คือมีข้อมูลจัดเก็บอยู่ในคอมพิวเตอร์จำนวนมากนะครับ เราจะสามารถใช้ภาษาที่เราทำไมครับ พอจะเข้าใจตรงไปตรงมานะครับ อย่างเช่นคำสั่ง select star นะครับ ก็คือ select ดอกจันเนี่ย from teacher where name เท่ากับรัฐพลนะครับ ความหมายก็คืออะไรครับ ให้ดึงข้อมูลนะครับทั้งหมดจากตารางที่ชื่อว่า teacher นะครับ ในฐานข้อมูลเนี่ยเขาจะจัดเก็บเป็นตารางนะครับ where ก็คือทำไมครับ เป็นเงื่อนไขนะครับว่าชื่อของคนที่เราไปดึงข้อมูลมาเนี่ยคือชื่อของรัฐพล นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าเอ๊ะภาษาแบบนี้เราพออ่านแล้วทำไมลูก พอจะเข้าใจใช่ไหมเราเข้าใจครับ แต่คอมพิวเตอร์ไม่เข้าใจนะครับ ก็ต้องใช้ตัวแปลภาษาเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือลักษณะของภาษาในยุคที่ 4 แต่ยังไม่หมดครับ ปัจจุบันนะครับมีการพัฒนาภาษานะครับที่เป็นภาษาธรรมชาติคำว่าธรรมชาติก็คืออะไรครับ ก็คือภาษาที่เราสื่อสารสนทนากันนี่แหละนะครับรองรับทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ เวลานำมาประยุกต์ใช้นะครับ อย่างเช่น ปัจจุบันเราสามารถสั่งงานคอมพิวเตอร์ด้วยเสียงพูดได้เลยนะครับเขาสามารถเข้าใจว่าสิ่งที่เราพูดนั้นหมายถึงอะไร แล้วสามารถนำไปปฏิบัติได้นะครับ อีกทั้งเวลาเราสืบค้นสิ่งต่างๆนะครับที่อยู่ในระบบคอมพิวเตอร์นะครับ อย่างเช่นใน YouTube เดี๋ยวนี้เราสามารถสืบค้นสิ่งที่ทำไมครับ แค่มี keyword หรือข้อความบางอย่างนะครับ บอกเข้าไปเขาสามารถไปค้นคำเหล่านั้นที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่เราต้องการมากๆทีเดียวนะครับ เอ๊ะเขารู้ได้อย่างไรนะครับ อย่างเช่น เวลาเราเข้าไปดูวิดีโอใน YouTube แล้วก็มีโฆษณาขึ้นมา เอ๊ะ สังเกตไหมว่าโฆษณาเหล่านั้นทำไมลูกเกี่ยวข้องกับตัวเรา เนาะไม่ใช่อยู่ดีๆ ก็เป็นโฆษณาที่อยู่ดีๆเขาอยากจะเปิดก็ทำไมลูกเปิดขึ้นมาเอง แต่เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวเรา เขารู้ได้อย่างไร บอกได้เลยครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เราใช้งานผ่านระบบนะครับ จะถูกจัดเก็บแล้วส่งไปยังเครื่องหลักนะครับ หรือว่าเครื่องแม่ข่ายของเขา แล้วทำการประมวลผลครับว่าสิ่งที่เราชื่นชอบมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ตอนนี้ทำไมครับ ในระบบโทรศัพท์ เวลาเราจะปลดล็อก เดี๋ยวนี้ไม่ต้องมานั่งพิมพ์รหัสแล้วใช่ไหมลูกทำยังไงครับ ยกขึ้นมาส่องหน้าเรานะครับ ใช้ใบหน้าของเราเป็นรหัสผ่าน แต่ดูดีๆนะ ตอนที่เขาจัดเก็บใบหน้าของเราครั้งแรกนะครับ เขาไม่ได้ถ่ายหน้าเราทุกมุมนี่นา แล้วผมของเรา เวลาเราแต่งหน้าแต่งตาทำไมครับ เราก็ไม่ได้เป็นทรงนี้ใช่ไหมครับ แล้ว โทรศัพท์มือถือทราบได้อย่างไรว่านี่คือตัวจริงนะครับ เสียงจริงเป็นเจ้าของรหัสนั้นจริง ๆนะครับ คือเขามีวิธีการเรียนรู้ลูกนะครับ ก็คือเป็นใช้ภาษาธรรมชาตินะครับในการเรียนรู้นะครับ เพราะนั้นจะเห็นว่าภาษาต่างๆนะครับ มีการพัฒนามีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลานะครับ แล้วก็ทำให้เราทำไมครับ ยิ่งใช้งานได้สะดวกแล้วก็ง่ายดายยิ่งขึ้น คราวนี้เรามาดูกันซิว่าโปรแกรมภาษา Python ที่เราจะเรียนรู้กันนะครับ มีข้อดีอย่างไรบ้างนะครับ เพราะว่าพวกเราเนี่ย เพิ่งจะเริ่มฝึกเขียนโปรแกรมนะครับ มีข้อดีอะไรบ้างนะ เมื่อกี้เกริ่นนำไปตอนต้นแล้วคืออะไรครับ ภาษา Python ใช้ Interpreter ใช่ไหมครับ Interpreter มีข้อดียังไงลูก เขาจะแปลภาษาทีละคำสั่งหรือทีละบรรทัดนะครับ แล้วข้อดีที่เป็นข้อเด่นเลยนะครับ ของภาษา Python ก็คือ เขาจะมีโครงสร้างที่ไม่ซับซ้อนนะครับ ความหมายคืออย่างไรครับ อย่างเช่น ถ้าเด็กๆนะครับที่เด็กๆตอบมาก็คือครั้งก่อน มีบางคนเคยเรียนภาษา C มาแล้ว จะสังเกตว่าถ้าเทียบกันนะครับ ระหว่างภาษา C กับภาษา Python เนี่ยข้อแตกต่างก็คือถ้าภาษา C นะครับ ถ้าเกิดว่าเราลืม semicolon ตอนท้ายคำสั่ง โปรแกรมจะทำไมครับ หยุดการทำงานทันทีเลยบอกว่า error นะครับ มีบางอย่างที่พิมพ์ไม่ถูกต้อง แต่ถ้าเป็น Python ครับ ตัดบางสิ่งบางอย่างที่เป็นโครงสร้างที่ซับซ้อนออกไปนะครับ เราไม่ต้องมากังวลกับสิ่งเหล่านั้นแล้ว แล้วเวลาการใช้งานตัวแปรต่างๆ ปกติต้องมาเรียนรู้ใช่ไหมลูกนะตัวแปรชนิดตัวเลขมีกี่แบบจำนวนเต็มคืออะไรจำนวนทศนิยมคืออะไรนะครับ ต้องประกาศให้เรียบร้อยถึงจะนำมาใช้ได้ แต่ถ้าเป็น Python ครับ ใช้ก่อนแล้วค่อยทำไมครับ ค่อยเปลี่ยนเป็นชนิดข้อมูลที่เราต้องการได้ในภายหลังนะครับ อันนี้ก็คือเป็นจุดเด่นเลยนะครับ ที่ปัจจุบันทำให้ภาษา Python เนี่ยเป็นที่นิยมนะครับนำมาใช้ทั้งสร้างเกม สร้างโปรแกรมการใช้งานต่างๆ อีกทั้งมี ผู้ทำไมครับผู้พัฒนาทั่วโลกเลยนะครับ มาร่วมกันพัฒนาสิ่งที่เรียกว่าเป็น library นะครับ หรือเป็นอะไรครับ เป็นชุดคำสั่งนะครับที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้พวกเรานะครับ เข้าไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราใช้งานบ่อยๆ เราไม่ต้องสร้างเองลูกเขาสร้างไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือเป็นจุดเด่นนะครับ เพราะนั้นในที่นี้เราจึงทำไมลูก เราจึงใช้ภาษา Python นะครับในการเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ เป็นยังไงครับเด็กๆ อยากที่จะเขียนภาษา Python กันหรือยังนะครับ เอ๊ะภาษานี้เอามาใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วมีความยากง่ายเพียงใด แล้วเราต้องใช้เครื่องมือตัวไหนบ้างนะครับ เรามาทำไมครับทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ใจเย็นๆนะลูก ค่อยๆดูนะครับ คราวนี้เราต้องติดตั้งในส่วนที่ทำไมครับ เป็นตัวแปลภาษาก่อนนะครับ เพราะว่าตัว Python เนี่ยเป็นภาษาที่คอมพิวเตอร์ทำไมลูกไม่เข้าใจนะครับ เพราะนั้นต้องมีตัว interpreter นะครับ เป็นตัวที่ทำในการแปลภาษาจากภาษาที่เราพอจะอ่านเข้าใจนะครับ กลายเป็นภาษาที่ทำไมลูกคอมพิวเตอร์เข้าใจนั่นก็คือภาษา Machine Language นะครับ คราวนี้มาดูนะครับ เริ่มต้นเด็กๆ เข้าไปในเว็บไซต์ครับ www.python.org นะครับ แล้วก็เลือกตรงอะไรครับ ดาวน์โหลดนะครับ คราวนี้เราจะเข้าไปดาวน์โหลดแล้วนะครับ พร้อมไหมลูก ได้แล้วนะครับ อ้าว ขั้นตอนต่อไปครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้ว นะครับเราจะเห็นว่าในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราทำไมลูกมีไฟล์นะครับที่มีไอคอนตามรูปนี้เลยนะครับแสดงว่าพร้อมที่จะทำการติดตั้งโปรแกรม Python แล้วนะครับพร้อมไหมเด็กๆมองหาเจอหรือยังลองดูนะครับในเครื่องเราอยู่ตรงไหนนะครับอาจจะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับหรือเป็นโฟลเดอร์ที่ทำไมลูกเรากำหนดไว้ในตอนที่เลือกดาวน์โหลดนะครับ เจอแล้วนะครับมาเริ่มกันเลย นะครับเริ่มต้นนะครับหลังจากที่เราดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วนะลูกจะมีหน้าจอแรกขึ้นมาใช่ไหมครับคราวนี้เราจะเลือกติดตั้งแบบไหนดีครับเขามีให้เลือก2แบบเนาะ install now กับอะไรลูกกับ customize นะครับแต่เราไม่เคยทำไมลูกเราไม่เคยติดตั้งมาก่อนนะเพราะฉะนั้นใช้วิธีการที่ง่ายและก็สะดวกที่สุดดีกว่านะครับนั่นก็คือ install now นะครับคลิกที่ด้านบนเลยลูกนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าขึ้นหน้าจอนี้มานะครับใจเย็นๆนะครับคอมพิวเตอร์กำลังทำอะไรลูกกำลังประมวลผลนะครับเริ่มติดตั้งส่วนประกอบต่างๆของโปรแกรม Python นะครับลงในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับเราต้องรอจนทำไมลูกรอจนขีดสีเขียววิ่งไปจนเต็ม 100% นะครับถ้าเต็มแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีหน้าจอถัดไปขึ้นมาให้นะครับเดี๋ยวเรารอสักนิดนึงเนาะนะครับเด็กๆถ้าของใครเสร็จแล้วเดี๋ยวยกมือนะลูกนะครับเดี๋ยวคุณครูจะได้พาทำกิจกรรมต่อไปนะครับ เป็นครับเรียบร้อยแล้วใช่ไหมลูกนะตอนนี้ไม่มีปุ่มอื่นแล้วอ่ะเหลืออยู่ปุ่มเดียวบนหน้าจอเขาบอกว่าอะไรลูก Set up was successful แปลว่าอะไรครับ แปลว่าติดตั้งสมบูรณ์แล้ว เราก็ทำไมลูกปิดหน้าจอในการติดตั้งได้เลยคลิกไปที่ปุ่ม close เยี่ยมมากครับ เด็กๆทำการติดตั้งจนเสร็จแล้วใช่ไหมลูกแล้วตกลงเราติดตั้ง Interpreter เนี่ยเพื่อวัตถุประสงค์อะไรครับ ลืมหรือเปล่ากังวลแต่เรื่องของการติดตั้งอย่างเดียวเลยเราติดตั้งไปเพื่ออะไรครับ เพราะว่าภาษา Python ทำไมลูกเป็นภาษาระดับสูงใช่ไหมครับคอมพิวเตอร์เข้าใจไหมไม่เข้าใจนะครับอาจารย์ก็เปรียบเทียบกับอะไรลูกต้องมีล่ามใช่ไหมลูกแน่นอนครับต้องทำการแปลงภาษา Python เป็นภาษาที่คอมพิวเตอร์เข้าใจนั่นก็คือต้องใช้ Interpreter นั่นเองนะครับเข้าใจแล้วนะ คราวนี้มาดูกันต่อนะครับยังมีอีกหนึ่งเครื่องมือนะครับที่สามารถนำมาใช้ในการฝึกเขียนโปรแกรมภาษา Python ได้นะครับนั่นก็คือโปรแกรมที่ชื่อว่า PyCharm นะครับ PyCharm หาได้จากที่ไหนล่ะนะครับเด็กๆเข้าไปที่เว็บไซต์เลยครับ www.jetbrain.com นะครับเลือกไปที่ /pycharm/download นะครับตาม URL ที่เห็นบนหน้าจอเลยนะครับเด็กๆเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาครับแล้วก็พิมพ์ URL นี้ลงไปเลย ได้ไหมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมลูกเยี่ยมมากนะครับกด Enter ได้เลยครับ คราวนี้เรามองหาครับว่าเราจะดาวน์โหลดเวอร์ชัน Community นะครับเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ใช้งานได้ฟรีนะครับเลือกที่ดาวน์โหลดเลยลูกนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จหรือยังโอ้โหอินเทอร์เน็ตพวกเราเร็วมากเลยนะครับดาวน์โหลดเสร็จอย่างรวดเร็วนะลูกเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับมองหาไอคอนครับคล้ายกับการติดตั้งโปรแกรมเมื่อสักครู่เลยนะครับเจอแล้วใช่ไหมลูกเจอ PyCharm แล้วนะคราวนี้ทำอะไรครับเหมือนเดิมเมื่อกี้ ทำนิ้วทำอะไรลูก double click ครับ double click ขึ้นมาเลยนะครับก็จะปรากฏหน้าจอแรกขึ้นมานะครับหน้าจอในการติดตั้งโปรแกรมนะครับแต่ละโปรแกรมเนี่ยอาจจะมีความเหมือนและความต่างกันบ้างนะครับไม่ต้องกังวลนะครับเราก็อ่านหน้าจอนะครับว่าเขาให้ทำอะไรต่อนะครับส่วนใหญ่ปุ่มที่ปรากฏขึ้นมานะครับจะเป็นตัวบอกอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นในที่นี้เราจะเห็นว่ามีปุ่ม next กับ cancel next เนี่ยน่าจะต้องทำงานต่อไปใช่ไหมลูกแต่ cancel ทำไมครับยกเลิกนะครับตอนนี้เราต้องการติดตั้งใช่ไหมครับเราก็เลือก next ได้เลยครับคลิกที่ next ลูก คราวนี้เขาถามอะไรเราเนี่ยนะครับ destination folder คืออะไรครับคือพื้นที่นะครับที่เราต้องการติดตั้งโปรแกรมลงไปในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับโดยปกติแล้วนะครับเราไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับเราเลือกที่ next ได้เลยนะครับ หน้าจอนี้เราจะเลือกอันไหนดีอ่ะมีทั้ง32บิต64บิตมันคืออะไรกันนะครับจริงๆแล้วตัวนี้นะครับให้เด็กๆเลือกนะครับให้เหมาะกับระบบปฏิบัติการของเราครับนะก็คือเจ้าตัว Windows นั่นเองนะครับว่าเราใช้ Windows ที่เป็นเวอร์ชัน32 บิตหรือ 64 บิตนะครับสามารถไปตรวจสอบได้ตรง My Computer นะลูกนะครับตรวจสอบเสร็จแล้วคราวนี้ก็เลือกให้ถูกต้องนะครับว่าของเราเป็นเวอร์ชัน32 บิตหรือ 64 บิตนะครับเลือกให้ตรงกับเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับแล้วคลิกที่ปุ่มไหนครับ ปุ่ม next เยี่ยมมากครับปุ่ม next นะครับ คราวนี้ทำไมครับโปรแกรมจะเริ่มทำการติดตั้งส่วนประกอบต่างๆนะครับหลังจากที่เราคลิกปุ่ม install แล้วนะครับ ตอนนี้60กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ยังไม่ถึง100ใช่ไหมลูกอ้าวรออีกนิดนึงนะครับรออีกนิดนึง ตอนนี้เป็นยังไงครับปุ่ม finish ขึ้นมาแล้วนะครับตรงกลางมี checkbox ด้วยนะครับให้เราเลือกทำอะไรลูกเราจะฝึกใช้งานโปรแกรม PyCharm ตอนนี้ไหมยังก่อนดีกว่านะเราแค่ฝึกติดตั้งโปรแกรมก่อนนะลูกนะครับเพราะนั้นเรานำเครื่องหมายถูกออกนะครับแล้วก็คลิกที่ปุ่ม finish ได้เลยนะครับ ทำไมลูกเด็กๆบางคนส่ายหน้าเกิดอะไรขึ้นครับโปรแกรมไม่สมบูรณ์หรอ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราติดตั้งโปรแกรมไม่สมบูรณ์เราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรลูก ต้อง un อะไรครับ uninstall หรือว่ายกเลิกการติดตั้งก่อนใช่ไหมครับเยี่ยมมากครับนะเราก็ทำการยกเลิกก่อนนะครับแล้วทำไมครับแล้วก็ติดตั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นในขณะที่ทำการติดตั้งโปรแกรมหรือ set up โปรแกรมนะครับข้อควรระวังก็คือต้องปิดโปรแกรมอื่นนะครับที่ไม่เกี่ยวข้องก่อนนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยทำไมครับระบบปฏิบัติการของเราเนี่ยอาจจะทำงานร่วมกับโปรแกรมอื่นอยู่นะครับเพราะนั้นเราต้องปิดโปรแกรมอื่นเลยนะแล้วก็เปิดเฉพาะโปรแกรมที่เรากำลังติดตั้งเพียงอย่างเดียวนะครับยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ คราวนี้เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่าบนหน้าจอเดสก์ท็อปของเราจะมีไอคอนที่เป็นรูปอะไรลูก PC ก็คือ PyCharm ใช่ไหมลูก ขึ้นมาแล้ว เราจะลองดูสักนิดนึงไหมนะครับ หรือจะลองเรียนครั้งหน้า เอาไงดีนะไหนๆก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ลองทดสอบสักหนึ่งโปรแกรมนะครับ ดูซิว่าเราจะมีฝีมือพอจะเขียนโปรแกรมภาษา Python ได้ไหม อันนี้เป็นโปรแกรมแรกของเราเลยนะ ถ้าพร้อมแล้วดับเบิลคลิกเลยครับ อ้าว มีหน้าจอถามอะไรขึ้นมาเนี่ย นะครับ อ๋อเขาถามว่าทำไมครับ อันนี้เป็นกรณีที่เราเคยติดตั้งโปรแกรม PyCharm ในเครื่องนะครับ เขาก็จะไปทำการโหลดค่าทำไมครับ ค่าที่กำหนดไว้ก่อนหน้านี้นะครับนำมาใช้กับโปรแกรมที่ติดตั้งใหม่ แต่ตอนนี้ถ้าเราไม่เคยติดตั้งมาก่อนเลยนะครับ เราก็เลือกอะไรลูก เลือก do not import setting นะครับ ก็คือไม่ต้องไปโหลดค่าเดิมขึ้นมานะครับ แล้วก็คลิกโอเคได้เลยครับ โอ้อันนี้หน้าจอมีภาษาอังกฤษเต็มไปหมดเลย ทำยังไงดี ไม่ต้องตกใจลูก หน้าจอนี้คือเขาไว้ทำอะไรครับ เป็นข้อตกลงในการใช้งานโปรแกรมนะครับ ซึ่งเป็นเงื่อนไขต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชัน Community ก็คือทำไมครับ เปิดให้ชุมชนต่างๆ สามารถดาวน์โหลดไปใช้ได้ฟรีนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ ของแต่ละโปรแกรมนะครับ ก็จะมีข้อตกลงในการใช้งานอยู่ เราอยากจะใช้ เราต้องทำยังไงลูก ใช่แล้วเราต้อง accept นะครับ หรือว่ายอมรับเงื่อนไขต่างๆนะครับ เพียงแต่คลิกที่ accept โปรแกรมก็น่าจะพร้อมให้เราใช้งานแล้วนะ ว้าว คราวนี้กำลังโหลดอะไรขึ้นมาเอ่ย เราพร้อมแล้วใช่ไหมลูก ถ้าขึ้นหน้าจอ PyCharm มาแล้ว คลิกไปที่เครื่องหมายบวกเลยครับ ตรงคำว่าอะไรลูก create new project นะครับ ก็หมายถึงสร้างงานใหม่นะครับ คราวนี้เราจะเริ่มเขียนโปรแกรมครั้งแรกแล้วนะครับ ไปที่ตรงไหนครับ ไปที่เมนูไฟล์ลูก ด้านบนซ้ายมือใช่ไหม แล้วเลือก new project ครับ เอ๋เขามีให้เลือก location location คืออะไรนะ เป็นตำแหน่งที่ใช้ในการจัดเก็บไฟล์ครับที่เราสร้างขึ้นมานะครับ คล้ายกับใน Word Excel PowerPoint ครับที่เราเคยใช้งานกันอยู่นะครับ เราก็ใช้ โฟลเดอร์ที่เขากำหนดให้เลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงก็ได้นะลูก คราวนี้เราจะเริ่มต้นแล้วนะ เราเลือกไปที่อะไรครับ เลือกไปที่ Python โปรแกรมนะครับ แล้วทำอะไรต่อครับ แล้วก็กำหนดนะครับ กำหนดสถานที่ที่จะจัดเก็บโปรแกรมของเรานะครับ แล้วก็เลือกที่ Create ได้เลยนะครับ คราวนี้แหละน่าจะพร้อมแล้วนะครับ พร้อมไหม นะครับ เราเริ่มสร้างไฟล์เลยครับ ไฟล์ที่เป็นชนิดของ Python จำสัญลักษณ์ของโปรแกรมได้ไหมครับ นั่นแหละครับที่เป็นงูเหลือมใช่ไหมครับ เห็นแล้วใช่ไหมงูเหลือมสีน้ำเงินกับสีเหลือง ใช่แล้วครับ เลือกไปที่ Python ไฟล์เลยครับ แล้วก็ตั้งชื่อเลยลูกโปรแกรมแรกชื่ออะไรดีนะ อ๋อเราแค่ทดสอบใช่ไหมวันนั้นตั้งชื่อเป็น test โปรแกรมแล้วกันนะครับ แล้วก็คลิกโอเคครับ คราวนี้น่าจะพร้อมแล้วใช่ไหมครับนะลองพิมพ์คำสั่งลงไปนิดนึงแต่เรายังไม่ได้เรียนรู้คำสั่งอะไรของ Python เลยนี่นาเพราะนั้นลองพิมพ์คำสั่งตามของครูโจก่อนนะครับก็คือ พิมพ์คำว่าอะไรลูก print print วงเล็บนะครับเครื่องหมายคำพูดแล้วก็ตามด้วยคำว่า test นะครับเครื่องหมายคำพูดแล้วก็วงเล็บปิด นะครับแล้วเวลาสั่งให้ทำงานนะครับคลิกที่สามเหลี่ยมสีเขียวหรือทำไมลูกเลือกไปที่ run นะครับแล้วก็ test โปรแกรมได้เลยนะครับคราวนี้ลองมาดูซิว่าผลการทำงานจะเป็นเช่นไร ดูผลตรงไหนล่ะ นะครับด้านซ้ายมือจะเป็นที่จัดเก็บใช่ไหมครับด้านขวามือจะเป็นส่วนที่เราเพิ่งเขียนโปรแกรมไปเมื่อสักครู่นะครับผลลัพธ์อยู่ที่ด้านล่างครับนะเพราะนั้นเราจะเห็นว่าเมื่อเราสั่งให้โปรแกรมทำงานหรือที่เขาชอบพูดกันว่ารันโปรแกรมนะครับโปรแกรมก็จะทำไมลูกทำงานตามที่เราต้องการนะครับได้แล้วเพราะนั้น PyCharm พร้อมที่จะทำไมครับให้เราเริ่มลงมือเขียนโปรแกรมแล้วแต่ใจเย็นครับ วันนี้เราคงจะยังไม่ได้เขียนโปรแกรมเพิ่มนะครับเดี๋ยวเรามาเขียนโปรแกรมกันในครั้งหน้านะลูก แล้วถ้ากรณีถ้าเราทดสอบแล้วคือพิมพ์ตกหล่นไปบ้างแล้วเกิดปัญหาขึ้นนะครับจะมีข้อความที่บอกในเรื่องของ error หรือข้อผิดพลาดของโปรแกรม เราจะทำยังไงดีลูก เราเคยเรียนไปแล้วใช่ไหมขั้นตอนในการพัฒนาโปรแกรมนะครับวงจรการพัฒนาโปรแกรมในเรื่องของ testing เราเคยพบ error ทั้ง 3 แบบใช่ไหมลูกเราก็เพียงแต่ทำไมครับย้อนกลับไปในขั้นตอนในการออกแบบนะครับหรือว่า algorithm design นะครับดูซิว่าสิ่งที่เราทำผิดนั้นเป็นสิ่งใดเป็นในเรื่องของ logical เป็นในเรื่องของ syntax ตรงไหนกันนะครับกลับไปตรวจสอบตรงนั้นนะครับแล้วก็ทำการแก้ไขให้เรียบร้อยแค่นี้เองครับโปรแกรมของเราก็จะทำไมครับกลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับเป็นยังไงบ้างครับเด็กๆนะครับในหน่วยที่2นะครับในเรื่องของการพัฒนาโปรแกรมเพื่อแก้ปัญหานะครับเราได้เรียนรู้ในเรื่องของวงจรการพัฒนาโปรแกรมแล้วก็ความรู้พื้นฐานสำหรับการเขียนโปรแกรมภาษา Python ไปแล้วโอ้ยังเหลืออีกหลายหัวข้อเลยนะครับที่เราจะนำภาษา Python ไปพัฒนาโปรแกรมในหลากหลายรูปแบบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะฝึกเขียนโปรแกรมนะครับมาติดตามครูโจได้ในครั้งหน้านะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ